มาพบกับคุณครู Nantakan อีกครั้งนะคะ กับรายวิชาต้านทุจริตศึกษาหน่วยที่ 2 ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตค่ะ
วิชาต้านทุจริตศึกษา หน่วยที่ 2 ความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต สอนโดย คุณครู Nantakan จิตนานนท์ โรงเรียนบ้านดงวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขต 2 ความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต เรื่องการทำการบ้าน จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนบอกพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความละอาย และไม่ทนต่อความทุจริต และไม่ปฏิบัติตนตามพฤติกรรมนั้น สาระการเรียนรู้ ความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต การทำการบ้าน พฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความละอาย ไม่ทนต่อความทุจริตในการทำการบ้าน เช่น ไม่ยอมให้เพื่อนลอกการบ้าน ความละอายหมายถึง การละอายที่จะทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร เช่น ละอายที่จะลอกการบ้านเพื่อน ละอายที่จะให้เพื่อนลอกการบ้าน และบอกคุณครูนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะ การที่คุณครูให้การบ้านนั้น ก็เพื่อให้เราได้ทบทวนบทเรียน เพราะฉะนั้นเราควรงดลอกการบ้านเพื่อน แล้วลองตั้งใจทำด้วยตัวเองบ้างนะคะ สงสัยข้อไหน ค่อยไปถกกับเพื่อนๆที่โรงเรียน นักเรียนลองดูนะคะ เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะคะ เมื่อเพื่อนๆขอลอกการบ้าน เราควรบอกเพื่อนๆอย่างนี้ค่ะ ข้อ 1 บอกเพื่อนว่าส่งไปแล้ว ข้อ 2 ให้คนอื่นยืมไปแล้ว ข้อ 3 บอกเพื่อนว่าทำไม่ได้เหมือนกัน ข้อ 4 สอนการบ้านให้เพื่อนแทน ข้อ 5 บอกไปตามตรงว่าไม่ให้ลอก ยังไงก็แล้วแต่นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานหลังจบบทเรียนด้วยนะคะ จากภาพที่เห็นค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ นักเรียนตอบคำถามลงในแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ ความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต เรื่องการทำเวร จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนบอกพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความละอาย ไม่ทนต่อความทุจริตในการทำเวร นักเรียนไม่ปฏิบัติตนเป็นคนทุจริตในการทำเวร สาระการเรียนรู้ ความละอายและไม่ทนต่อการทุจริตในการทำเวร พฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับความละอาย เช่น ความไม่ทน หมายถึงการแสดงออกต่อการกระทำที่เกิดขึ้นกับตนเอง ในลักษณะที่ไม่ยินยอม ไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น การไม่ปฏิบัติตนเป็นคนทุจริตในการทำเวร คือรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง โดยทำเวรตามที่ได้รับมอบหมายทุกครั้งค่ะ นักเรียนมาดูกิจกรรม ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตในการทำเวรกันนะคะ นักเรียนทำความสะอาดห้องเรียน ตามเวรที่ได้รับมอบหมาย มีเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ช่วยเพื่อนๆทำความสะอาดในห้องเรียนบ้างไหมคะ นักเรียนรดน้ำต้นไม้ ตามเวรที่ได้รับมอบหมายทุกครั้ง มีเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ช่วยเพื่อนๆรดน้ำต้นไม้บ้างไหมคะ นักเรียนช่วยกันเก็บขยะในบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบ และในบริเวณโรงเรียน นักเรียนมีเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ช่วยเพื่อนๆเก็บขยะ หรือช่วยเพื่อนๆทำความสะอาดบริเวณรับผิดชอบบ้างไหมคะ นักเรียนควรจะรู้จักความละอายและไม่ทนต่อความทุจริตนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ให้นักเรียนทำใบงาน หลังจบบทเรียนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้ากับคุณครู Nantakan สวัสดีค่ะ